สวัสดีค่ะ น้องแป๋มปรียพรทรัพย์แสนยากร
iOS 7
พาเหรดไอทีค่ะ
is a clear representation of these goals.
Apple เปิดตัว iOS 7 ระบบปฏิบัติการบน iPhone iPod iPad
Packed with amazing new features.
ที่โละหน้าตาเดิมๆ
It has a whole new structure
ซึ่งไม่เคย เปลี่ยนเลยนับตั้งแต่ออก iPhone เน้นเรียบง่าย
that is
สบาย ตากับ
much larger ones and that is applied
แนวคิดแบบกระจกฝ้า มองภายในเหมือนซ้อนเป็นชั้นๆ
across the entire system.
เวลาขยับเครื่อง ภาพพื้นหลังยังปรับมุมตามอย่างมีชีวิตชีวาค่ะ แถบ ควบคุมเลื่อนจากด้านล่าง
With Control Center.
ตั้งค่าได้ทันที
One swipe screen opens up
แอปออกแบบใหม่ทั้งภาพถ่ายเบราว์เซอร์
ease and versatility.
Safari พยากรณ์อากาศจนถึง
Now you can just swipe between modes
Siri ที่มีเสียงใหม่ ด้วย
still to square.
และยังมี AirDrop ความสามารถที่ใช้แชร์ภาพระหว่างเครื่องโดยตรง
Redefining Makes it easy to share with people
มีให้นักพัฒนาลองแล้ววันนี้ ของจริงออกไตรมาส 4 ปีนี้ค่ะ
In the place where OS X is designed and built.
Apple ยังเปิดตัว OS X 10.9 สำหรับเครื่อง Mac ที่เลิก
Of our big cat news releases in just over a decade
ตั้งชื่อตามเสือ สิงห์แต่ ประเดิมใช้ชื่อ Maverick สถานที่โต้คลื่นดังของแคลิฟอร์เนีย
in all of North America.
ออกขายปลายปีเช่นกัน
OS X Mavericks.
ส่วนฟากฮาร์ดแวร์นอกจาก MacBook Air ตัวใหม่ยังมี Mac Pro เครื่องตั้งโต๊ะที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดบางคนบอกเหมือนปิ่นโตอ่ะ
iOS 7 is a clear representation of these goals.
บางคนบอกเหมือนถังขยะ แต่ที่แน่ๆ พลังแรงแถมเล็กลงแค่ 1 ใน 8 วางขายเร็วๆนี้ค่ะ
It has